สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ วันนี้นะคะจะพามาดูนะคะราวหลังคานะคะ CR-V นะคะ G ห้า นะคะ นี่ เป็นราวแนบนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องเจาะรถนะคะ หนาแข็งแรงตรงรุ่นนะคะ ใช้ยึดน็อตเดิมบนหลังคานะคะ สามารถติดแร็คหลังคาเพิ่มได้ ติดเต็นท์นอนเพิ่มได้นะคะ หนาแข็งแรงมากค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโดยรอบนะคะ พอติดแล้วมันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ พอติดแล้วมันก็เพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ด้วยนะคะ ทำให้รถดูสวยขึ้นนะคะ ทำให้รถดูมีมุมมองที่ดีขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ แนบไปกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสามารถติดคานขวางเพิ่มได้นะคะ หนาแข็งแรงตรงรุ่นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ SCR ราชาแร็คหลังคานะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเราจะมาอัปเดตให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวยงามมาก สวัสดีค่ะ